เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับเสื้อชีฟองสวยๆนะคะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี้เป็นสีชมพูอมส้มนะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S อก สามสิบหก สะโพกเกือบเกือบสี่สิบ มีซับในเป็นผ้าชีฟองสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ อ่ารีวิวที่สีขาวไซส์ สี่สิบสี่ ก่อนแล้วกันนะคะ ทรงคอกลมนะคะ แล้วก็มีงาน ผ้าลูกไม้ปักขึ้นมาใหม่นะคะ รอบคอค่ะ อก สี่สิบสี่ คอไม่แคบนะคะ ช่วงจอเหลี่ยมนี้ก็เป็นงานตัดต่อผ้าลูกไม้ปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะ คุณลูกค้าให้เกิดความโปร่งของรูปร่างเราอะค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังจะมีกระดุมหลังให้หนึ่งเม็ดนะคะ ซับในเป็นผ้าชีฟองสายเดี่ยวเย็บติดให้ค่ะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะ ทรงแขนนะคะ ปลายแขนก็จะมีการตัดต่อผ้าลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ สีที่เพนนีใส่นี่สีชมพูนะคะ ชมพูอมส้มอะค่ะ ไซส์ S นะคะ ด้านหลังนะคะ สีชมพู อมส้มมีขนาดเดียวนะคะ ไซส์ S อก สามสิบหก นะคะ สีขาวมีสองขนาดค่ะ คุณลูกค้า อก สี่สิบสี่ กับอก สี่สิบหก นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้า สะโพกของอก สี่สิบสี่ สะโพก ห้าสิบ เลยค่ะ คุณลูกค้านำไปแมทใส่ คู่กับผ้าซิ่นก็ได้นะคะ ใส่ทำบุญ ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ เรียนเชิญนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ